ใครที่อยากเริ่มต้นทำงานสายเซลล์แต่ยังไม่เข้าใจว่า Sales Coordinator กับ Sales Executive แตกต่างกันยังไง วันนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนที่จะเลือกสายงานเซลล์กันครับ โดยท็อปขอเรียกสั้นๆว่าเป็น Sales Co กับ Sales Ex นะฮะสำหรับ Sales Co เนี่ยถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือฝ่ายเบื้องหลังของทีมเซลล์นั่นเอง ถ้าเกิดว่าทีมเซลล์ต้องการร้องขอแบบต้องการคนที่ support ทีมเซลล์หน่อยได้ไหมฮะ Sales Co เนี่ยก็จะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการจัดการเอกสาร การประสานงานบางอย่าง ระหว่างทีมเซลล์กับลูกค้า แล้วก็ช่วยจัดการให้ทีมเซลล์เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ Sales Co เขาจะโฟกัสเนี่ยก็จะจัดการระบบให้เป๊ะ อาจจะเหมาะสมกับคนที่มีทักษะการวางแผน การจัดการเป็นระบบเป็นระเบียบอย่างดีนะครับ ส่วนตำแหน่งของ Sales Ex เนี่ยก็เป็นเบื้องหน้าเป็นกองหน้าเลยที่จะลุยเข้าไปหาลูกค้า เจรจาพูดคุยนำเสนอสินค้าและบริการรวมถึงปิดดีลหรือปิดการขายให้กับทีมนะครับผม ดังนั้นสิ่งที่ Sales Ex จะโฟกัสเนี่ยเขาจะโฟกัสเรื่องของยอดขาย คนที่เหมาะกับสายงานนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบในการพบเจอผู้คนใหม่ๆ มีทักษะในการพูดคุยเจรจาต่อรองได้อย่างดี แล้วก็ต้องเป็นคนที่ศึกษาข้อมูลของสินค้าหรือบริการของตัวเองได้อย่างดีมากๆ เพื่อที่จะขายลูกค้าให้ได้นั่นเอง สรุปสั้นๆอีกครั้ง Sales Coordinator นั่นก็คือคนที่ทำให้ทีมขายเนี่ยทำงานได้อย่างไหลลื่นยิ่งขึ้น และ Sales Executive เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นกองหน้าที่ทำยอดขายทำเป้าให้ได้ตามที่ตั้งไว้นะครับผม ใครที่คิดว่าตัวเองเหมาะกับสายไหนก็ลองเลือกได้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด save เก็บไว้ หรือกดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่สนใจสายงานเซลล์ได้เลยนะครับ